แหมครับอีสลัดผักเซิร์ฟนี้ต้องจัดหนักสักหน่อยครับ <laughs> คนเล่นแม่งเป็นร้อยไม่ใช่ไม่ถึงร้อย สี่สิบกว่าคนอือหือ ไงต้องจัดหนักครับแม่ ครับ แล้วตัวกูอยู่ไหน
มอนมาเว็บได้กี่ตัว
แม่ อย่างนี้ต้องโดของ อยากจะรู้จริงๆมันมาเว็บละกี่ตัว
โอ้คนอย่างเยอะ
แม่งมากัน ดูค่าสูงสุดร้อยห้า
คนเยอะไม่ต้อง
ความแหลกมันก็แหลกใช้ได้นะ โอ้โหจากที่แหลกอยู่แล้วแม่งแหลกยิ่งขึ้นเข้าไปอีก คนแม่งเยอะเออ ทำไปได้นะพี่น้อง เราต้องไม่สนใจอะไรครับมาเว็บนี้ครับเว็บแรกครับเราต้องไปโดของ
กำลังจะล็อกเลย
โดของเว้ย
หิวเว้ย
สุดยอด แปดร้อยตัวพี่น้อง
ยิงไม่ได้ตังค์เลยนะแต่แม่งเสี่ยงตาย
แปดร้อยตัว
เราไปรวม รวมกับฝูงเขาดีกว่ารวมรวมฝูงไม่ใช่รวมกลุ่มฝูงอะไรนะ แหมต้องดูครับ แปดร้อยตัว มึงทำไปได้
อย่าโมแต่ยิงเพลินไม่ดูข้างหลังนะเว้ย
แหม แม่งเล่นกันได้ไง เซิร์ฟนี้แม่งเจ๋งจริง
อะไรนะชอบอะไรไม่ชอบ
มันบอกให้ไป shop ครับ
โอเคครับ
ลา <laughs> คืออยากรู้ใครเป็นคนเปิดเซิร์ฟอะแม่งเจ๋งอะ ไป shop ครับไป shop ตรงนี้เป็น berserk ดีกว่าแม่ง เบอร์พอปมันครับเป็น berserk ครับ berserk จึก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  select perk select โอเค
พวกเขารู้สึกจะเป็นยังไง
เรายังไม่เป็นนะตอนนี้
ที่เห็นมีฟันตีฟองมีฟันกันอยู่เลย
โอ้
คือตัวไหนหัวขาดแล้วอย่ายิงมันซ้ำนะเปลือง
เราเรามี Pyro สองตัวเอ้สองคนนะครับทุย สกิม screamer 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 อ้า
ใจตรงไหนวะครับบอกผมหน่อย
มันได้ยินมั้งอะมันได้ยินเนี่ย
เย้สปาร์ตันเปล่า
ได้ ได้ยินได้ยินหมด
สปาร์ตันเปล่ามึง This is Sparta <laughs> ไม่ใช่ละ เย้ สูงจริงๆไว้หน้าผานี้ปัญญาอ่อนครับ อืม อืม เรามาทำอะไรอยู่บนภูเขานี้เนี่ย แล้วเข้าห้องน้ำแป๊บกูปวดฉี่อีหยะ เอ้าจะเข้าห้องน้ำมึง โอ้ ห้องน้ำก็เอิ่ม เฮ้ยมีกล่องพยาบาล ทุยปัญญาอ่อนเอ้าใครออกประตูวะ นึกสนุกครับ ต้องหาใครสักคนแล้วเข้าไปแล้วเราก็ออกประตู แกล้งเขา แหมทำไปได้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยช่วยเขายิงช่วยเขายิงช่วยเขายิงไปรัดเขาไปรัด อืม
ทิ้งมันทิ้งกูไว้
เหลือสองร้อยตัว
อุ้ยคนเดียวเลยผีเต็มเลยว่ะ
ตายถล่มร้าน
เธอได้ขอสักสองร้อยได้ไหม
โอ้โหแล้วเข้าช็อปแบบแม่งจะเข้าไงวะ
จะได้ดาบ
ไอ้เหี้ย
คนขายที่คนเดียวมันเก่งที่หายเลย
แม่
ไม่เลิกขอสองร้อยได้ไหมครับจะได้ดาบแล้ว
คุณจะเอา
สับหัวแม่ง
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวตาย
ผมว่าไม่สักสองร้อยมั้งเนี่ย ยังไงวะเหมือนผี
โลไก่ที่อยู่ไหนวะ
กูอยู่ในบนเฮลิคอปเตอร์ตกอ่ะ
บ้านดิ
ที่อยู่ไหนวะ
ฮอตกอ่ะ
อ๋อ
เย่ เป็นไอ้ไอ้แก่ใส่แว่น ไอ้แก่เป็นยาอ่อนนะ
ห้องห้องไฟไม่คนเยอะมาก
เออคนโคตรเยอะอะเซิร์ฟแม่งคิดได้ไงวะ
สามสองคนป่ะ
เยอะ
มึงจะ bullet time เยอะไปไหน โอ้โห
แล้วพวกผีมันหายไปไหนหมดวะ
ที
เออ
ทีที ที
เอออะไรมึงเรียกกูทำแปะอะไรครับ
เธอเรียแล้วเหรอ
โอ้โห
ฮะ นายไซโคมาแล้วนี่นายไซโคจะมาหิวโอ้ไม่หิวแม่งแล้ว ฟันหัวแม่ง กอฟาสกอฟาสกอฟาส มันมาแล้วมันมามันจะมากอแล้ว
พักปืนไม่ไวๆหน่อยดิไอ้สัส
เชื่อ เชื่ออ่าแม่ง
โอ้โหแล้วตัว
ฆ่าขอดเลยแกรำคาญเซ็งจริงๆและไอ้นี่คือไซเรนเสียงเกรียนเกียน มันมาร้องใส่เราทำเพื่อใคร
จริงแล้วนี่อยากให้ช็อปเปิดตลอด
ชื่อ
โอ้พระสงฆ์
เวลา
เย่ ชื่อกูยังไม่ขึ้นเลยครับแหมฆ่ามาเยอะแล้วเนี่ย ไม่รู้เลยว่าฆ่าได้กี่ตัว โอ้พระสงฆ์ นั่นกอฟ้าใช่ไหม กะไรนี่ ลาดแม่งเลย แก เกียน และนั่นสตอกเกอร์มึงทำเนียน
ไปเล่นแถวร้านค้าดีกว่า
กอฟ้าเกียนสองตัวเดินมาแล้ว ฟันแม่งเลย นั่นไอ้แจ็คใช่ไหมกะไรนั่น มันเป็นคอมมานโด โอ้โหโคตรเกรียนอ่ะ และนั่นกระสุนกูจะโดโดไม่ทัน แล้วทำไมกูต้องแรปอย่างนี้ด้วย ไม่เข้าใจนะ เฮ้ยชู อือชูชอชอ
ไอ้สั
เอื้อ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 กอฟาสกอฟาส
ส แม่งฆ่าไตห่าหมดเลยกูอดแดก
กอฟาสกอฟาสไม่ตายสักที กอฟาสกอฟาสสองตัว ไม่มีใครมาช่วยกูเลยแหม ทำไปได้ กระสุนหมดจีนะพี่
เรื่องนี้ใครเจอเรื่องบางอย่าง
นี่แหละ
เรื่องนี้ไม่มานะปกติ
และตอนนี้มันเหลือสองร้อยตัว ตามืดมัวเหมือนจะหลับกันไรนั่น
หลับไปแล้วตวง
ฟัง
นี่เว็บห้าหรือเว็บสิบ เกียนจังไร แล้วทำไมคนแม่งเยอะ สัตว์สัตว์นี่ โอ้เออหือนั่นเบอร์เซิร์กใช่ไหม
ชั่น
มันฆ่าตัวตายแล้วเราก็ได้คาถานะฟรี
พูด
โอ้ชิบหายดวงดี เกินไปแล้วอืม ได้คาถานะมาฟรีครับ
โอ้ เอ๊ะ ยิงตั้งนานไม่ตาย
ฟันเลยเฮ้ยได้คาถานะฟรีครับแม่โคตรภูมิใจ กูมีคาถานะ เฮ้ยกูมีคาถานะเว้ยกูมีคาถานะเห็นไหม
แม่งเอ้
กูมีคาถานะ
ย
กูมีคาถานะเห็นไหมครับ กูมีคาถานะ
ไอ้ ไอ้ออกไปวะ
มีเยอะแยะ
เฮ้ยเฮ้ย
เปิดเปิด
เฮ้ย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 นาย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 เห็นไหมผมมีคาถานะ
พี่อยู่ไหนวะ
ครับผมเห็นแล้ว
พี่อยู่ไหนอ่ะ
กันน้ำ
คุณยังไม่เชื่อคุณหำใหญ่ใช่ไหมครับ
พาดาปะวะ
แหม การมีคาถานะมันไม่ทำให้ความใหญ่ได้หรอกนะไอสัตว์
พิมพ์เอาอะ
ไม่จบ
พูดพิมพ์เอามึงพูดกูกูไม่ได้ยินเสียง
เล่นขนาดนี้จะคนตายเปล่าวะ
หรอ
ทีมึงอยู่ไหนยิงหัวขอดแม่งเลย
รอรอ
โอ้พระสงฆ์
กูมีคาถานะเห็นไหม
ฮะ
กูมีคาถานะเห็นไหม
ครับ
เอ็น
กูอยู่ไกลจาก
ช่วย
อ้าวมึงก็มีนี่หว่า
อีเคมีคนจะตายไปโดไปโดอุ้ยละ
กูมีคาถานะ เห็นไหมไอ้บูมเมอร์
สัตว์ ไม่ตายวะ
Yes, there is two.
โอ้อ้วกใส่กูอีกอืม
เฮ้ย เฮียกูขี้เกียจวิ่งตามเอง
โอ้ yeah.
อ้าวฮิวช่วยกันฮิวหน่อยเร็ว
เอ้ยฮิ วฮิวฮิวฮิว Yeah bitch เฮ้ยนายเฮ้ยนายเห็นไหมเรามีคาถนะ
ไม่เห็น
เห็นไหม
กดม่วงไป
เฮ้ยนายเห็นไหมอ่ะสเก็กอ่ะไอ้ไม่ใช่ไซเลนอ่ะเห็นไหมไซเลนอ่ะ เฮ้ยนายเห็นไหมสเก็กอ่ะสเก็กอ่ะไปรัดแม่ง แม่งไม่ตายสักทีวะ
ไอ้สัตว์การออกประตูไม่ทำให้พ่อยิงได้หรอกนะไอ้เหี้ย
มึงจะอึดไปไหน สเก็ก
ออกแล้วพ่อแล้วหำพ่อมึงเล็กลงหรือไงหรือใหญ่ขึ้น
ไปด้วยเลยครับ
สเก็กแม่งอึดชิบหายอ่ะ
ไอ้เหี้ยแหละสัตว์ ไอ้เหี้ยกูได้ยิงว้าว
คนมันเยอะคนเยอะมันยิ่งอึดไอ้พวกบอส
นายเห็นไหมนายเห็นไหม
ได้แล้ว
เรามีคาถนะ
ได้แล้ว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 
นาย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 
เงียบกูมีของจะ
เห็นไหมเรามีคาถนะ
โอ้โหคนมันก็เยอะคนพอกัน
นี่อ่ะ เอ้ย เมื่อกี้มีโหวตอะไรไซโคเกมเมอร์อะไรวะ
หมดออกไง หมดแม่งออกไง
เฮ้ยอย่าโหวต
เฮ้ยเจอ
เอ๊ะสแลมรวย สไนแพงไอ้เนี่ย
ขอตั้งหน่อย
วนกูวนมันมี
ตั้งหน่อยตั้งหน่อยตั้งหน่อย
ทำไมเฮียนั่นแทนเนี่ยกระสุน
ตั้งหน่อยตั้งหน่อยตั้งหน่อย
พวกใจดำ
ป้องมาหากูดิ
เอ้ย ไอ้ตัดตัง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 โอ้โห
เออ
มาหากูดิป้อง
นี่
ป้องมา ป้อง ป้อง
กูครบมือแล้วเว้ย
ป้อง
เออไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วซื้อก่อน
แย่งกันชิบหาย
ตั้งหน่อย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 
คือก็ มึงวู้ฮู้
ออกแม่งเออ
แต่ละคนเกรียนจริงๆครับ
ออกแม่งเออ
เฮ้ยป้องมากับกูป้อง กายกายตามกูมากาย
แบบทำไมมันแปดร้อย
นั่นมันเหรอแจ็คแดกแม่ง
อยู่ไหนวะ
โอ้ยอะตู้อะ
มึงจะออกทำไมวะ
แม่งตายแต่ต้นเกม
แหมต้องช่วยเขา
ทีอยู่ไหนอะ
วายกากโหอ่อน
หน่อย
ทีอยู่ไหนอะ
กูออกประตูอยู่ไหน
ไอ้เฮียอะไรเนี่ยเพิ่งเริ่มเยอะ
กูออกประตูอยู่เนี่ย
ตัวไหนอะ
โอ้พระสงฆ์
ตัวไหนร้านค้า
เออ
กูได้คิวเว้ย
เออ
มาหากูดิป้อง
เฮ้ยวิ่งได้อะ เปล่าวะ นึกว่าวิ่งได้
วิ่งได้อะไรเกมเกมนี้แม่งวิ่งไม่ได้
อ๋อมึงออกไปทำไมอะโอ้
ทำไมอ่ะ
ก็กูนึกว่าอยู่ข้างใน
<laughs> มึงก็โดนออกอยู่อะ
ปาไปก็จบแล้ว
กูบาเลย
นี่ไงเจอมึงแล้วเนี่ยที
ไหน
ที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 
เดี๋ยวกูจะช่วยมึง
ข้างหลังมึงอะข้างหลังมึงอะ
เอาไหนวะ เออมา ไปด้วยกันป้อง มา
ไหนอะโอ้
มานี่ แหม่ไอไก่ไอไก่ไอไก่ ไอไก่
เป็นไก่ฮะ
เออ เฮ้ยมึงมีคาถนะด้วยเหรอ
เอ้าก็ซื้อมาไง
ตังเยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ไอ้เหี้ยโอ้ตกใจไอ้สัตว์
เจ็ดร้อยเก้าเก้าเอง
ยืมให้เดี๋ยวยืมให้
ทำไมถูกจังเลยวะ อ๋อมึงเวลเยอะแม่งเลยถูก
เวลเยอะ กูซื้อให้ป่ะเอ้ยเลื่อยดินเสียงเลื่อย
กูก็ได้ยิน
อืม
นั่นไง บ้องมึงมึงฟันเดี๋ยวกูช่วย
เออ
แม่งอยู่ไหนกันหมดไว้ครับ
เดี๋ยวกูลาดให้ มึงจะวิ่งหนีไปไหน
ก็ลงมาดิ
อยู่อันนี้
วิ่งไปไหนไปไหนไปไหน
เฮ้ยทำไมตายยากอ๋อคนเยอะ
แม่งอึดคนเยอะแม่งก็เลยอึดขึ้นโคตรเกรียนอ่ะ
ไม่ยากอะ Hell on Earth เลยมั้งเนี่ยไอสัตว์
แม่งโคตรอึดอ่ะ ฟันคอแม่งยังไม่ขาดอ่ะ
กูหลอกกูเห็นแกเงินเว้ย
อยู่ซ้าย
มึงจะอึดไปไหน
โอ้ย what the hell this โอ้
เออ
ไฟออนโอ้
เมาส์
ว่างมึงหนีก่อนไป
แมน
เฮ้ยตายสักที
เออ กว่าตายเหี้ย
อาสุจิ
อ่ะ
อีห่า
ขนาดขนาดสองคนลุมเนี่ย
เออ
แม่งตายโคตรยากอะ
เฮ้ยทีอยู่กูเจอทีแล้ว
ไปไปไป
ถ้าเล่น Hell on Earth สอง
การเจอ
ไซ
สอง
การเจอตัวกูมันไม่ได้ทำหำคุณคุณใหญ่ขึ้นหรอกครับ
ป่วย
ปั๊มปั๊มปั๊ม
แม่งแย่งกันฆ่าดูดิ
หน่อย
ไอ้เหี้ยแม่งลงมา
อุ้ยฟันฟันฟัน
เยี่ยม
เป็น berserk ที่สุดแล้ว มึงร้อนเหรอมึงไปผิงไฟอะฮะ
เอ่อ
อีเหี้ย
จะเอาป่ะครับบอก
หนุกไหมโอ้ไฟไหม้ด้วย มันไม่มีอะไรทำกันนะไงมึงก่อไฟเล่นอ่ะ เออ
ไปดีกา
เย่
มึงไม่ยืนปั๊มเวลหมอหาพี่มึงเหรอ
สวัสดีครับอืมคุณเทพเจ้าไก่ครับ
ดียูไม่ทันตายหาแบบ
วันนี้คุณเป็นยังไงบ้าง <laughs> แน่
เดี๋ยวมาครับหนึ่ง
ไอ้เหี้ย ตัด เสือในแต่คงไม่มีประโยชน์หากคนมันหมดใจ
ปั๊มเปิร์กก็ตาย มันไม่เวลเลยว่ะมานี่สามพันสาม
เล่นมาเยอะแล้ว
เป็นอะไร
เรามาทำอะไรเกรียนๆดีกว่า
แต่ถ้าตัวเธอนั้นใส ไรอารมณ์ ฉันถูกคง ฉันให้อมหก
แล้วบอสมันจะมีกี่ตัววะเนี่ยอยากรู้ สกีสกีสกี
บอสตัวเดียวนี่แหละ บอสตัวเดียวตาย
เออแล้วบอสไม่ขนาดไหนวะ
ยืนปั๊มนี่นายชื่อ ยืนปั๊มเลย
หกคนเลือดบอสก็หลักหมื่นแล้วนะ
เล่นกันโคตรมันครับเซิร์ฟนี้
สี่สิบกว่าคนนี่สักห้าแสนได้
ถ้าท่านผู้ชมอยากจะเล่นเซิร์ฟนี้แล้วก็
เมื่อไหร่จะได้เล่นวะเนี่ย
มึงก็อย่าเล่นเลยนะ
มึงถ่ายอยู่นะเนี่ย
แนะนำ เออถ่ายอยู่
ทีมถ่ายอยู่เหรอ
ใครเคียวไหม
เออ
ไม่บอก
สวัสดีค่ะ
เสียงไม่เข้าเหมือนคราวนั้นอีกตายห่า
เข้าเข้าคำนี้เข้าแน่นอนไปปรับมาแล้ว
เฮ้ยอะไรแม่ง
เออสวัสดีครับผมคือนายไซโค
พันสองร้อยห้าสิบ
ได้ของอะไรไม่รู้
เกมเมอร์นะครับ
คนเดียวสี่
เฮ้ยนั่นมันสเก็กนี่หว่า ฟันแม่ง
หน้าสะบาด
ฟันแม่งเลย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  ตายแล้วตายแล้ว
อย่าอย่าอย่า อย่าไปปลุกประเด็นอีกอีกหายเงียบไปเลย
ตายแล้ว
ไอ้เหี้ยระเบิดไอ้เหี้ยระเบิด
อืม อืม
เฮ้ยได้การฮัท
เฮ้ยเดอะฮัก แม่ จอฮักมึงจะไปไหนวะ
เอามา
ช่างมัน โอ้โหมีคนไปฆ่าแล้วครับ
โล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 
วิ่งไปโดยเปล่าประโยชน์ ตาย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 
อืม
มาหิวให้ปั๊มเงิน หิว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 มันหิว หิวดิไอ้หิว หิวไม่ทันครับ มันไม่ให้เราหิว
เย่มาแล้ว
อ่าไอ้ป้องตายป้องตายอ่ะ
กูไม่ได้อยู่ตอนนี้
หรอทำไมวะ
สั่งเกม
ตัง ตังใครแม่งแจกตังวะ
สั่งไอ้นี่อยู่ตีมอลเล็ตอ่ะ
หรอ
อ่ะ
เมียซื้ออะไร
เห็นคนนั่งเยอะก็เลยนึกว่าจะรอด
ไม่รอดเลยอ่ะโห ป้องเราเสียใจด้วย
กอดได้เล่นอ่ะ
สู้กันมานานแม่งเหลือตั้งสามร้อยสี่สิบเจ็ดตัว
เอา
สองเหี้ย
แหมเราไปเกียงกับแจ็คมั่งดีกว่า แจ็ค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 